ชุมทางดาวทอง
มาถึงช่วงประกาศผลครับวันนี้เราจะได้รู้กันแล้วว่ากลุ่มที่ 1 ใครจะผ่านเข้ารอบกันไปบ้าง แต่ก่อนอื่น เรามีกระเช้าของขวัญจากผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทองมามอบให้กับผู้เข้าประกวดครับ
ตามด้วยค่าพาหนะจากดาราเดลี่คนละ 2,000 บาทค่ะ
และก่อนจะรู้ผลนะครับ
ใช่ค่ะ ต้องขอขอบคุณไปยังผู้สนับสนุนของเรานะคะ ขอขอบคุณบริษัท
ครับ
TQM Insurance Broker จำกัดค่ะ
ขอบคุณผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทองครับ
ขอบคุณ Nature Gift Black Coffee บริษัท SSK Publishing จำกัด บริษัทลิขสิทธิ์เพลงไทยจำกัด
ค่ายเพลงไผ่ร้อยกอนะครับแล้วก็ลิขสิทธิ์เพลงจากพี่องค์สลักจิตดวงจันทร์และคุณอาสุดยอดบุญทูปครับ
ขอบคุณบริษัท Six Sense Magical จำกัด บริษัท VC Screen LED จำกัด บริษัท Soundwave Organizer จำกัดค่ะ
และขอขอบคุณบริษัทนพพรโปรโมชั่นแอนด์พิกเจอร์และพี่ใหญ่ของพวกเราครับผมคุณพนมนพพรครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เอาละครับและตอนนี้นะครับผมรายชื่อผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบที่2ของกลุ่มที่ 1คนแรกได้แก่
ค่ะ จะเป็นหนุ่มหรือจะเป็นสาวเนี่ย
ใช่ครับผมคนแรกนะครับ ขอแสดงความยินดีกับน้องฟางข้าวครับผม
อ๋อ
น้องฟางข้าว
ดีใจด้วยนะคะ คนแรกเลยไปนอนรอเพื่อนๆก่อนเลย
ครับผม คนที่สองได้แก่
ใคร
น้อง
เชียร์ใคร
โฟร์ครับผม และคนสุดท้ายนะครับที่ผ่านเข้ารอบได้แก่ น้องปังปอนครับ
เย้
โอ้แสดงความยินดีกับน้องทั้ง3คนด้วยนะครับผม แค่กลุ่มแรกก็รำกันแทบหมดแรง3คนที่ได้ไปต่อฟางข้าวนัทนิชาโฟร์กรกนกและปังปอนนารากรพรุ่งนี้กลุ่ม2ยังเป็นรุ่นน้องๆเช่นเคยแล้วเจอกัน
ทำไมเลือกพี่เอก
ไม่ลังเลเลย
เพราะว่าพี่เอกนะครับยังไม่ได้ออกเลยครับ
พอใจกับลูกคู่ไหม
พอใจมาก ก็เมื่อเช้าค่ะหนูเปิดตู้เย็นไปหนูเจอสลัดผักหนูหลบทันไม่งั้นขาเผ็ดแน่ๆค่ะ
เอางงกันดิ งงกันดิงงกันดิเปิดตู้เย็นมาเนี่ยสลัดผักไง เก็บไว้เดี๋ยวพี่จะเอาไปขำที่เมืองกาญ
สนับสนุนโดยบริษัท TQM Insurance Broker จำกัด ผลิตภัณฑ์ตาแม่ครัวตาฉลากทองและตาแม่ครัวฉลากทอง
มาถึงช่วงแจ็คพอตดาวทองฮะ
ครับผม
ผู้ชนะเลิศจะมีโอกาสเปิดแผ่นป้าย10แผ่นป้ายโดยให้เลือกแผ่นป้ายด้วยตัวเองเรียงด้านหลังตามความชอบใจเปิดให้ได้10แผ่นป้ายท้ายถูกบทว่ามากกว่าหรือน้อยกว่าไม่เจอเลขซ้ำไม่เจอโจ๊กเกอร์รับไปเลยทองคำมูลค่า1 ล้านบาทจากผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทองครับ
จ้า
ยังไม่ไปกันเหรอ
แผ่นป้ายครับผมมีดังนี้ครับผมป้ายแรกบริษัท TQM Insurance Broker จำกัดครับผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ผลิตภัณฑ์ตราฉลากทอง ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง Nature Gift Black Coffee ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ผลิตภัณฑ์ตราฉลากทอง ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว และผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทองครับผม
ขอบคุณค่ะ พี่ขา
อะไรคะ
หนูเนี่ยเกิดอาการพูดมากแล้วเมื่อยขึ้นมามีการนวดอะไรไหม
อันนี้ก็เอาสำลีเนี่ยนะครับไปอุดไว้ที่หูของแฟนคุณจะดีขึ้นนะฮะ แต่ถ้าแฟนคุณทนไม่ไหวเขาก็หนีไปเอง
อ๋อเหรอคะ
แต่ถ้าคุณทนเมื่อยทนปวดกล้ามปวดแขนไม่ไหว
หนูเนี่ยเมื่อย
พวกเราเนี่ยพูดกันมากๆเนี่ยต้องไปนวดปากครับ
โอ้ยนวดได้
จะเปิดเผยสูตรเคล็ดลับโบราณเป็นพันปีจากวัดโพให้ท่านได้รู้ว่าการนวดปากให้หายเมื่อยปากเป็นอย่างไร
ต้องติดตามนะจ๊ะ
แม่นค่ะต้องติดตามแล้วก็สำหรับมืออื่นนะคะหรือว่าพรุ่งนี้นั่นเองค่ะสิได้พ่อกับเจ้าของผลงานเพลงงัดทังงัด
ทังงัดทังงัด
งัดงัดงัดเอางัดทังงัดทังงัดทังงัดชะงัดทังงัดทังงัดว้ายเนาะ ว้าย เอางัดทังงัดทังงัดทังงัด
พรุ่งนี้พบกันแน่นอนความสนุกที่เราพูดกันในวันนี้นะคะแต่วันนี้หมดเวลาลงแล้วเที่ยง 45 เจอกันกับรายการวาไรตี้ลูกทุ่งมาตรฐานทางช่อง 7 HD
กด35
ในรายการ
ชุมทางดาวทอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมพี่น้องครับ กาย้อนว่า